กรงอนุบาลก่อนส่งลูกค้าครับ
อืม เป็นเป็นหน่วยอันนี้ได้จังมือเหรอครับเนี่ย
อ่าอันนี้ได้มือนี้มือสองครับ
ครับ
มือสอง
โอ้
มือสองครับบอกง่ายๆว่าให้เขาแข็งแรงก่อนจึงส่งยังสี่แหละครับ
ครับ
แข็งแรงก่อนแล้วค่อยส่ง
จักเดือนครับห้องห้องส่งเขา
อ่าไม่เกินเจ็ดวันครับ
ผมบ่เกินเจ็ดมือส่งได้เลย
แม่นครับเพราะว่าถ้าเกินเจ็ดวันขึ้นไป มันมันจะขนส่งลำบากไหมครับพี่เพราะว่าเพราะว่ามัน
ครับ
มันยัดกันหลายเลยมันตัวใหญ่ยังสี่ไหมครับพี่
ครับ
เวลาส่งเขาส่งลำบากนะครับ
อืม นี่ก็คือลูกเขาเนาะ
แม่นครับ
ตัวละห้าสิบบาท
แม่นครับตัวละห้าสิบบาทครับ เป็นคะเพศนะครับ
ครับ ครับพี่ดอนครับ
ครับ
อันนี้คือตู้ฟักไข่เป็ด
แม่นครับไข่เป็ดอย่างเดียวเลยครับตัวนี้
ครับโอ้ตู้ใหญ่เลย
ครับตัวนี้เอาออกไปแน่แล้วแล้วก็อันนี้แน่แล้วครับ
ครับได้จักฟองครับไข่ที่เขาใส่ตู้นี้
อ่าตู้นี้ สั่งเห็ดพิเศษเพิ่มขึ้นเพิ่มสั้นขึ้นอีกเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าเป็นอ่าไข่เป็ด หนึ่งพัน ฟอง ตู้นี้ไข่เป็ด
ครับ
อ่า แปดร้อย
ครับ
ตู้นั่น อ่าเจ็ดร้อยห้าสิบครับ
อ๋อนี่เจ็ดร้อยห้าสิบ
ครับทั้งเบิดมีอยู่สามตู้ครับ
สามตู้มันเขาเขาไปแถมตู้หน่อยน้ำ
อ่าตู้เกิดครับตู้น้อย
เอาตู้เกิด
ครับ
โอ้ อุณหภูมิคือซ้ำกันเบอร์เล่นป่ะครับพี่
ซ้ำกันเบิดครับนี่ครับ
อุณหภูมิสามสิบเจ็ดจุดห้า
ตัวให้ให้เบิ้งตัวนี้นะครับบ่แม่นให้เบิ้งตัวนี้เด้ตัวนี้นี่คือค่าปัจจุบันครับตัวนี้คือค่าที่เราตั้งไว้ให้คงที่อยู่แล้ว
ครับ อืม ครับ
ตัวนี้ครับ
อืม มันมีสวิตช์เปิดปิดเนาะ
แม่นครับตัวนี้ก็เป็นสวิตช์อ่า ใบอ่าใบพัดโต๊ะข้างใน
ครับ
เป็นโต๊ะเป่าอ่าพวกอุณหภูมิความร้อนความชื้นอ่า
อืม
ไอ้น้ำไอ้หยังเขามันทวงสี่แหละครับตัวนี้เป็นอันนี้เวลาเขาปิดไว้อย่างสี่เนาะครับเนาะ
ครับ อ๋อ
อ่าตัวนี้ก็ที่เป็นเวลานี่
ครับ
พวก ตัวนี้มันก็ที่เหตุงานตัวนี้ที่เป็นไฟครับแสงสว่าง
อืมเป็นไฟของแบบนี้เลย
แมนครับ เป็นอุณหภูมิไฟแสงสว่าง
โอ้ ครับนี่เป็นไฟ ถาดหนึ่งใส่ใส่ได้หลายปานใดครับเนี่ย
อ่าถาดหนึ่งก็อยู่ประมาณสองแผง ช่องหนึ่งนะครับช่องแต่ละช่องเนี่ยครับ
ครับ
อ่า ต่อช่องก็อยู่ประมาณเกือบสี่แผงครับเกือบเกือบสี่แผงแล้วแต่แล้วแต่ทั้งไอ้บริษัทเพิ่นที่เฮ็ด
ครับ
ช่องใหญ่ช่องน้อยมาแต่ละช่องที่บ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 ่ใครอยากพอกันปานใดครับ
อืม
แต่ว่าก็สูสีกันนะครับ
ครับ อันนี้มีคือสามตู้ใหญ่เลยเนาะ
แม่นครับหน้านี่หน้าฮ้อนกะที่
ครับ
กะอาจจะ ต้อง ห้างตู้ว่าใครได้เนี่ยซ้ำกันกับหน้าหนาว
ครับ
มีไว้วางใจได้สบายสบายกับหน้าฝนแหละครับแต่ว่า
ครับ
หน้าหนาวเนี่ย ลูกเป็ดจะออกเกิดดีเจาะหลาย
อืม ครับ
หน้าฮ้อนจะมีผลกระทบเนี่ยกับหน้าฝนจังซี่แหละครับ
ครับ
หน้าฝนก็คือว่าง่ายๆว่าถ้าหากว่า ไข่เฮาไปถือความชื้นตั้งแต่เฮาเก็บมา มันก็ที่อันนี้แน่แล้วจังซี่นะครับ
อืม ครับ
แล้วมันก็เลยที่มีปัญหาเวลาเฮาเข้ามาใส่ตู้ฟักจังซี่แหละครับ
ครับ
อ่าแต่ว่าต้องส่องเชื้อทุกๆเจ็ดวันครับ
อ๋อทุกๆเจ็ดมื้อ
แม่นครับ
ซ่องเชอะ
อุณหภูมิก็ปกติแหละครับเพราะว่าเฮาก็บ่ได้อิหยังหลายก็ reset ตั้งค่าเอาถ้าหากว่าเวลาเฮาสั่งตู้มาจังซี่
ครับ
บ่อันนี้ก็เฮาก็สั่งอันนี้เอาครับ
อืมอันนี้ระบบไอน้ำเขาก็อยู่ข้างบนเลย
แม่นครับตัวนี้ที่รุ่นนี้เป็นตัวรุ่นระบบอ่าพ่นหมอกจะอยู่ข้างบนครับ
อืม ใส่กระปุกธรรมดาเนาะ
แม่นครับ
อืม
แต่เวลาน้ำเบิด เวลาน้ำเบิดเท่ากับ น้ำมันลดขีดจังซี่เท่ากับ
เติมเลย
เติม จังซี่ครับ
อ๋อเขาเจาะข้างบน
ครับ
คือเขาต้องบ่ให้ต้องบ่ให้น้ำบกนะครับ
เนี่ยครับ นี่ครับแม่นอย่าพยายามอย่าให้น้ำมาฮอดนี้ถ้าน้ำฮอดนี้โต๊ะพ่นหมอกเขาก็เฮ็ดงานลำบาก
ครับ
คือว่าง่ายๆบ่มีน้ำพ่นหมอกเขาอาจจะพังจะเสียอะไรง่าย
อืม
แต่ว่ากันน้ำก็อยู่ประมาณนี้ครับแต่ว่าที่ขีดไว้นี่เวลาผมบ่อยู่ให้ผู้เฒ่าผู้หยังเพิ่นเติมให้จังซี่นะครับก็เลยต้องขีด
ครับ
mark ไว้ให้เพิ่นเพื่อให้เพิ่นเห็นชัดเจนจังซี่นะครับ
ครับอันนี้พ่นหมอกนี่คือซอยอิหยังครับพี่
อ่าซอยเอาพวกละอองน้ำเพิ่มเป็นความความชื้นครับ เป็นเพิ่มความชื้น
อืม ครับ
คือว่าง่ายๆว่ามันต้องมีทั้งความชื้นและความร้อนถ้าใส่แต่ความร้อนอย่างเดียวไข่ก็อาจจะ ฟักบ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ อันนี้ตู้ราคาเท่าไหร่พี่ตู้นี้
โอ้ผมทั้งเบิดเลยนะครับสามตู้ใหญ่เนี่ยกับสองตู้น้อยเนี่ย
ครับ ครับ
กับรวมตู้สม
อืม
ทั้งเบิดนั่นผม ซื้อไปเบิดไปเป็นแสนครับ
เป็นแสน
แม่นครับ
โอ้ รวมทั้งหมดเลย
เพราะว่าผมแกะกล่องมือแรกเบิดเลยเนี่ย
ครับ
ครับ
อืม
สื่อลงทุนไปประมาณแสนเลยครับ
ครับ
จากตู้สมน้อยๆนะตู้เดียว
ครับ
แล้วก็มาเพิ่มตู้ แปดร้อย แล้วก็ มาเพิ่มสองตู้พันฟองกับตู้นี่เลยครับ
ครับ
กับตู้เจ็ดห้าศูนย์นี่ครับ
ครับเป็ดเป็ดนี่คือเขาใส่เวลาจังมือครับ ที่เขาฟัก
เป็ดเนี่ย จะ ยี่สิบสี่วันเจาะ
ครับ
เจาะเจาะนี่คือเจาะเปลือกให้แตกคือๆเลยครับเพราะมันเจาะออกมาเป็นโตเลยครับ
อ๋อจอเปิดแตก
แมนครับแล้วก็รวมอนุบาลรวมอย่างแล้วประมาณ รวมทั้ง ทั้งเจาะเปลือกทั้งอ่านี่แล้วเนี่ยทั้งเบิดก็อยู่ประมาณตีไปเดือนหนึ่งครับหรือเดือนต้นอ่าเดือนมือสองสามมือเสียบเดือนมือหนึ่งสองมือเสียบ
ครับ ครับผม
แต่ว่าบ่นับโตยี่สิบแปดมือเลยครับบ่นับเดือนยี่สิบแปดมือนะเพราะว่าอันนี้ครับเพราะว่าคือบอกง่ายๆว่า
อืม
รวมสามสิบ เอ็ดหรือสามสิบอ่าสามสิบเอ็ดหรือสามสิบสองวันเนี่ยคือเฮาพร้อมส่งได้เลยครับ
ครับผม
รวมทั้งเบิดแล้ว
อืม
เป็นอย่างคือยังต้องส่งเร็วที่เพราะว่าอย่างเพราะว่าเป็ดตัวเนี้ยโตเร็ว
ครับ
ไข่ดกโตเร็วแล้วก็ เขาถ้าหากว่าอนุบาลเกินเจ็ดมือไปเนี่ย มันจะ ขนส่งลำบาก
ครับ
เพราะว่าในระหว่างขนส่งเนี่ยที่ลูกค้าสั่งมาเนี่ย ผมจะยังอยู่ในประกัน
อืม
ประกันของลูกค้า
ครับ
ถ้าตายในระหว่างหรือเสียชีถ้าลูกเป็ดเสียชีวิตในระหว่างขนส่งอย่างเสียคือเหยียบกันตายยังกันตายเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าตัวเนี้ยผมก็ต้องเคลียร์ให้ลูกค้านะผมก็เลยจำเป็นว่าไม่ให้เกินเจ็ดวันอย่างเสีย
อืม ครับอืม อันนี้ก็คือตู้ฟักนะครับเนาะ
แม่นครับตัวนี้จะเป็นตู้ฟักอ่าตู้ฟัก ไข่ ไก่ตีนโตและไก่งวงครับ
ครับ
ตัวนี้ก็
อืม
เป็นอย่างนี้ครับ
ครับอันกล้องนั้นคือกล้องยังครับสีที่มันเป็นสีม่วง
อ่าตัวนี้ที่เป็นพ่นหมอกครับผมเพราะว่าตัวนี้เอ่อบอกง่ายๆว่าบ่ได้บ่แม่นตัวพ่นหมอกบ่ได้อยู่ข้างเทิง
ๆครับ
ตัวนี้ก็ได้ต้องเป็นอ่าอันนี้ครับ เนี่ยครับเขาที่เจาะออกมาสิ
อ๋อ
รุ่นนี้ยังไม่แข็งแรง
ครับ
ครับเพิ่งออกเมื่อคืน
อ๋อเพิ่งออกตอนร้อนเลย
แม่นครับเมื่อคืนนี่ครับ
อืมเมื่อคืน
ครับแล้วก็อันนี้ไว้นี่นะครับเปลือกไข่เขาเขาเจาะ
ครับ อืมเป็นเปลือกไข่เขาเป็นยังเขาคือตะแคงไข่ครับพี่
อ่าเพื่อให้อุณหภูมิมันตัวนี้มันเป็นตัวกลับอัตโนมัติครับ
ครับ
เพื่อเขาจะบ่ได้มานั่งกลับไข่ ถ้าหากว่ามันเป็นตะแกรงแบบคือห้องตู้เกิดจังเสียเขาต้องมานั่งกลับไข่ครับ
อืม ครับ ครับ
กลับไข่
อ๋อ
แม่นครับ
อันนี้มองนี่ข้างบนนี่ก็จะเป็นอุณหภูมิเขาเนาะ
ตัวนี้เป็นอุณหภูมิครับ
สามสิบเจ็ดจุดห้า
ครับ ความชื้นอยู่ที่ห้าสิบหกครับ
ครับ เพราะอันนี้คือหยังครับพี่ปุ่มเตือน
อันนี้ปุ่มเตือนก็คือว่าง่ายๆว่าตัวนี้เวลาความร้อนมันขึ้นสูง
ครับ
อุณหภูมิทางนี้มันก็จะเป่าออกเป่าเอาอากาศร้อนแห้งอยู่ข้างในนี่ออก
อ๋อ ครับ
ในขณะนี้นี่อุณหภูมิความความอ่าพ่นหมอก
ครับ
พ่นหมอกทำงานอยู่มันก็จะขึ้นโชว์เสียบว่าพ่นหมอกเฮ็ดงานอยู่นี่เสียบ
อืม ครับมันมีปุ่มเปิดไฟพร้อม ตรงนี้นะครับปุ่มเปิดไฟ
แม่นครับ อ่าตัวนี้อ่าไฟตัวนี้ไฟอ่าเป็นปุ่มเปิดดูว่าลูกไก่ลูกอะไรเราเจาะได้กี่ตัวแล้วครับเวลานี้มันกลางคืนมันมืดจังสี่นะครับ
อ๋อ อ๋อ
เราก็ต้องเปิดไปอย่าง
เบิ่งยามมันขึ้น
แม่นครับ
ครับ สายดำๆนี่คือเป็นของตัวชายป่ะครับชาติตู่บ่
นี่ครับบอครับตัวนี้เป็นสายตัวพ่นหมอกครับ
แม่นครับ อ๋อสายผลหมอก
ครับ สายพ่นหมอก
ราคาอะไรไปเลยครับพี่ตู้นี่
ตัวนี้อยู่ ซื้อเพิ่นมาอยู่ประมาณหมื่นต้นๆครับ
หมื่นต้นๆ
แม่นครับ
ครับอืม
หมื่นต้นๆครับ
ครับ
เวลานี่กะที่อนุบาลไว้สองช่วงนะครับ
อ๋อ
ที่อนุบาลแบบนี้ไว้ เนี่ยครับจะจะอนุบาลแบบนี้ไว้ครับ
อนุบาลแบบนี้เลย
อันนี้ก็คือว่าง่ายๆว่าต้อง รุ่นแบบกบกบเพื่อจะ ให้เขาปีกเขาแท่งเนี่ยนิดนึงยังสี่แหละครับ
ครับ
เนี่ยครับเห็นปะเขาจะพึ่งเอาห่อพึ่งเอาออกยังสี่ครับ
อืม
ไก่เขาจะยังไม่ได้แข็งแรงร้อยเปอร์เซ็นต์ยังสี่นะครับ
ครับอันนี้เพิ่งออกจากตู้เนาะ
แม่นครับ แต่ว่าถ้ารุ่นแท่งปีกแบบนี้ เนี่ยแท่งปีกแบบนี้
ครับ
เราสามารถเอาไปอนุบาลใส่กรงไงไปได้เลยครับเนี่ย
อ๋อเคยมันแท่งแบบนี้เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ใส่กรงเงี้ยได้เลย
ครับเขาไปกบอนุบาลกรงไงได้เลยครับ
ก็คือเขาเริ่มแข็งแรงแล้ว
แม่นครับ
ครับ ไก่หน่อยไก่หน่อยลักษณะแบบนี้นี่เขามันมีโอกาสตายป่ะครับ
ถามว่ามีบ่กับมีครับ อยู่นำความดูแลของเฮานำครับ
ครับ
ว่าเฮาที่ดูแลเอ่อซำใดเฮากบไฟไว้บ่อิหยังบ่จังซี่นะครับ
อ๋อ ครับ
มันก็อยู่นำเนี่ยแหละครับหลอดไฟต้องมีกบไว้ตลอดครับ เวลากลางคืนเฮาก็ต้องเปิดให้เขาตลอด
ครับ
เวลากลางเว้นถ้าอากาศมันร้อนเฮาก็บ่จำเป็นจะต้องเปิด
ครับ
แต่ว่าถ้าอากาศเย็นเฮาก็จำเป็นต้องเปิดครับ
อืม
แต่หน้านี่มันก็บ่ซีเรียสปานใดแต่ว่าถ้าหน้าหนาวเนี่ยเฮาต้องเปิดตลอดยี่สิบสี่ครับ
ครับเขาว่าให้เขามีอุณหภูมิเนาะมี
แม่นครับ เพื่อให้มีอุณหภูมิความร้อนในโตแล้วก็ไก่เฮาโอกาสที่เสียก็คือว่าง่ายๆฟัก <coughs> ไก่ลูกเป็ดลูกไก่น่ะฟักออกมาง่ายครับ แต่ว่า อยู่ที่เฮาเนี่ย อนุบาล
ครับ
เขาได้บ่เท่านั้นครับ
ครับอาหารของเขากินอะไรครับไก่หน่อยมื้อนี้
กาผมก็ให้กินน้ำกันไปเบิดเลยครับ อาหารอ่าไก่ไก่น้อย
อ๋อ
อาหารไก่น้อยเนี่ยถ้าบ่มีอาหารไก่น้อยผมก็ให้กินอาหารเป็ดน้อยจังซี่นะครับ
ครับอืม